มีเคสตื่นเต้นมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องแรกก็คือเมื่อกี้ตอนที่บีเตรียมที่จะ สอนกอล์ฟนะคะ ปรากฏว่ามีลูกค้านะมากดออดหน้าบ้าน คือเขาเขียนไลน์มาแล้วล่ะว่า สั่งอะไรบ้างบีก็ไม่ได้เปิดดูนะคะเพราะมัวแต่เตรียมการที่จะสอนกอล์ฟนะคะ ก็เลยวิ่งไปหน้าบ้าน ปรากฏว่าเขาบอกว่า มารับอูมิ3กล่องฮาร์ด1กล่องครับบีก็รีบจัดการนะคะส่งให้ คือคุณซันเนี่ยก็เป็นลูกค้าประจำของบีนะคะ ทุกเดือนเนี่ยก็จะมารับเจลเองที่บ้านหน้าบ้านบีเลยนะคุณพ่อเป็นไตเสื่อมอยู่ แล้วก็ทานเจลมาแล้วก็สดชื่นบางทีคุณพ่อก็โทรมาคุยด้วยค่ะ คุยหามันดีขึ้นนะวันนั้นแม่ทำอันนั้นให้กินนะแหมพอกินเพลินไปหน่อยนะ ก็เลยแบบค่ารู้สึกปวด เอวนะฉี่เป็นฟองขึ้นมาทีเดียวเลยแหมคนเป็นโรคไตเนี่ยนะกินพลาดไปหน่อยไม่ได้เลยนะมันจะมีเอฟเฟกต์เร็วมากอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาชอบทานเจลมากก็เขาก็ทานไม่เคยขาดก็ลูกชายเขาก็จะมารับของหน้าบ้านบี เสร็จแล้ววันนี้นะคะ บีก็มีอีกเคสหนึ่งนะคะบีก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าคือลูกสาวเนี่ยเขาติดต่อเขาเขียนไลน์มาหาบีเนี่ยแม่อยากกินอูมิมันคืออะไรก็ถามเอาแล้วแม่เป็นอะไรคะทำไมถึงอยากทานอูมิเขาก็บอกว่าเอางี้แล้วกันโทรไปคุยกับแม่เลยดีกว่า เพราะว่าแม่ก็ใช้ไลน์ไม่เป็นก็ไม่รู้เพราะเขาไม่ได้อยู่กับคุณแม่คุณแม่เขาอยู่จังหวัดอำนาจเจริญ โทรไปหาคุณแม่เขาหน่อยเขาบอกแม่ก็จะพูดคำไทยไม่ค่อยเก่งนะเพราะแม่เป็นคนอีสานนะพูดภาษาอีสานบีก็โอ้โหจะรู้เรื่องไหมแต่บีจริงๆแล้วบีก็พอจะรู้เรื่องบ้างแหละเพราะว่าบีก็เป็นพ่อแม่บีเป็นคนเชียงใหม่นะพอรู้เรื่องหน่อย บีก็เลยโทรไปคุย ปรากฏว่าบีโทรไปคุยเนี่ยชื่อคุณแม่หลงชื่อแม่หลงนะบีก็โอ๊ยเรียกคุณแม่อย่างง้นคุณแม่อย่างนี้เป็นอะไรยังไงเนี่ยไปถามอายุเท่าไหร่ ปรากฏคุณแม่บอกว่าอายุ55ตะเถนตกใต้ถุน <laughs> บีอายุ56บีก็เรียกแม่หลงแม่หลงนะคะแต่จริงๆเนี่ยอายุเท่ากันเป็นน้องบีปีงด้วยนะคะ ปรากฏว่าคืออย่างนี้ค่ะคือคุณแม่หลงเนี่ยเขาเป็นความดันมานานเขากินยาไปหาหมอแบบว่า คือเขากินยาอย่างมีวินัยนะแล้วเขาก็ไปหาหมอตลอดแล้วแต่ช่วงนี้มันหยุดปิดโควิดใช่ไหมแค่ไปรับยาแล้วก็ไม่สามารถจะตรวจอะไรมากกว่านั้นได้ คือไม่สามารถจะตรวจเลือดตรวจอะไรได้ แต่เมื่อมกราเนี่ยเขาบอกหมอพูดว่าเขาอะเริ่มไตเสื่อมแล้วเขาก็เลยตกใจว่าไตเสื่อมเนี่ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่แม่เขาก็ทันสมัยนะเขาก็เปิดรูดดูโทรศัพท์เงี้ยเสร็จแล้วก็มาเจออูมินะคะ ก็มาเจออูมิเนี่ยแหละว่ามันจะช่วยเรื่องไตเขาได้แม่เขาก็แม่หลงเนี่ยเขาก็เลยให้ลูกสาวนะโทรมาหาบีนะ add ไลน์มาถามว่าทำยังไงเนี่ย แม่จะกินอูมิได้ไหมแม่ เป็นอย่างนี้กินได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยได้คุยกัน ปรากฏว่าได้ความว่าเป็นความดันสูงมานานนะคะตั้งแต่สาวๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไตเริ่มเสื่อมเริ่มปวดเอวเริ่มฉี่ไม่ออกนะแต่คือแม่เขาเริ่มมีอาการของการเป็นไตทั้งหมด คือตอนนี้แม่เริ่มปวดหลังนะคะปวดเอวนะคะเริ่มมึนหัวคลื่นไส้แล้วก็แบบทานข้าวไม่ค่อยได้อย่างนี้นะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาว่าอ่านเรื่องอูมิแล้วเขาอยากกินบ้างบอกราคาเรียบร้อยเสร็จเขาก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวเนี่ยเขาจะคุยกับลูกสาวเขาว่าให้ลูกสาวเขาเนี่ยซื้อให้ก็สรุปว่าเขาซื้อนะคะตกลงเขาสั่งซื้อเนี่ยอูมิไปตัวเดียว เขาก็ให้ส่งไปที่ตำบลพระเหลา ตำบลพระเหลาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะคะรหัสไปรษณีย์37180นี่ก็เขาก็บอกว่าเขาอยากจะส่งไปให้แม่ทานตกลงว่าแม่จะทานนะคะแม่ทานได้เนี่ยเขาก็จะโอเคเขาก็โอนเงินให้บี โอนเงินให้บีเรียบร้อยนะคะกล่องละ 3,500 บาท อูมินี่นะคะสีเขียวเนี่ยนะคะกล่องหนึ่งเนี่ยมี30ซองนะ แล้วก็กล่องละ 3,500 บาทถ้าเก็บไปทาง 3,600 นะคะเขาก็ส่งไป ให้คุณแม่ให้ที่อยู่บีก็ส่งไปเรียบร้อยนั่นคือตอนช่วงวันที่ 6 ค่ะวันที่ 6 เมษา เขาเขียนมาแล้วตกลงเขาก็ส่งไปให้แม่ทาน1กล่อง30ซองนะคะปรากฏว่า เมื่อวันที่ 17 ค่ะเมษายนนี้นะตอนนั้นวันที่ 6 ใช่ไหมที่บีส่งไปนะคะบอกว่าสั่งของค่ะ วันนั้นที่บีส่งไปวันที่ 6 เขาก็ได้วันที่ 7 ใช่ไหมแล้วก็นี่วันที่ 17 แล้วโอ้ก็ประมาณเร็วนะครึ่งเดือนเองนะคะไม่ถึงดีก็คงใกล้จะหมดแล้วบีก็ถามว่าแม่ทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะเขาบอกว่าดีมากค่ะ ปวดท้องหายแล้ว แม่ปวดท้องหายฉี่เป็นปกติแล้วฉี่ที่เป็นฟองเนี่ยเป็นปกติแล้วนะคะ แต่ว่าติดโควิดเลยยังไม่ได้ไปตรวจเลือดอีกค่ะ แม่ทานวันละ2ซองเขาบอกว่าดีใจมากเลยที่แม่ฉี่ออกแล้วนะคะแล้วก็ไม่ปวดท้องแล้วนะคะแล้วก็เลยขอสั่งอีก1กล่องค่ะ แต่คราวนี้เก็บปลายทางคราวนี้เนี่ยให้ส่งไปเก็บเงินที่แม่เอง <laughs> ตกลงเนี่ยนะคะตัวนี้เนี่ยก็เลยช่วยแม่คุณแหม่มนะคะที่อำนาจเจริญนะคะทำให้ไม่ปวดท้องนะคะแล้วก็ฉี่ออกเป็นปกติแล้วไม่เป็นฟองไม่ปวดท้องปวดเอวปวดหลังนะคะบีก็จะมีเคสอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะที่ลูกค้าเนี่ยก็ ทานแล้วดีนะ บีดีใจอ่ะคือบีก็แนะนำอันนี้มา10 ปีแล้วนะคะได้แต่มีคนมาขอบคุณนะคะก็อยากให้คุณเนี่ยเป็นคนถัดไปที่ได้ลองทานนะคะว่าเขาช่วยเรื่องไตจริงๆแค่เด็ดจุกอย่างนี้นะคะแล้วก็ดู ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ คนที่ไตเสื่อมอยู่นะคะมีภาวะความดันสูงนะคะหรือเบาหวานนะคะ นี่คือตัวช่วยของคุณนะคะชื่ออุมิค่ะแค่เด็ดจุกแล้วก็ดูดวันนี้บีก็มา confirm ลูกค้า ว่าวันนี้มีคนมารับที่บ้านบีนะคะไปทั้งหมด4กล่องนะอุมิ3กล่อง5 1กล่องแล้วก็ยังมีคนที่ทานเพิ่งเริ่มต้นทานเดือนนี้นะคะทานวันละ2ซองทานไป10กว่าวันก็มาสั่งใหม่อีก1กล่องแล้วเพราะว่าฉี่ปกติ ก็ตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องฟื้นฟูสุขภาพคุณได้แน่นอนนะคะอยากให้คุณได้ลองค่ะ วันนี้บีแบ่งปันเคสแค่นี้นะคะไว้เดี๋ยวบีมาเล่าเรื่องของเคสอื่นๆให้ฟังอีกคราวหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย